สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่เจ็ดกันยายนก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่เจ็ดกันยายนครับเลขห้าตัวออกแปด สาม เก้า สาม สี่ แปด สาม เก้า สาม สี่เลขสามตัวบนออกเก้า สาม สี่ เก้า สาม สี่เลขสองตัวบนออกสาม สี่ สาม สี่เลขสองตัวล่างออกเก้า สี่เก้า สี่ครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่เจ็ดกันยายนกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกแปด เก้า แปดเลขสองตัวล่างออกศูนย์ เจ็ดหวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกศูนย์ หก สี่เลขสองตัวล่างออกแปด สองหวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออกเก้า ห้า หกเลขสองตัวล่างออกศูนย์ สาม ศูนย์ สามครับขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทุกหน้าพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ